เรียนคณะกรรมการประเมินผลงาน เพื่อขอรับพระราชทานตราสัญลักษณ์บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านหนองลาดราษฎร์อุทิศวิทยาคม ขอนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ตามรูปแบบวัฏจักรสืบเสาะ เรื่อง Play and Learn เพลิดเพลินกับต่อ ครูผู้รับผิดชอบ นางสาวิตรีอุ่นจางวาง ครูวิทยาศาสตร์พี่เลี้ยง นางสาวนวดีหามวัน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิษณุซ้ายสุพรรณ ที่มาของโครงงาน ชาวบ้านหนองลาดโดยส่วนมาก มีพื้นฐานด้านการจักสานไม้ไผ่ โดยเฉพาะการจักสานไม้ไผ่ที่ขึ้นชื่อคือการจักสานกระติบข้าว เด็กจึงเกิดคำถามอย่างหลากหลาย เกี่ยวกับการทำตอกที่ใช้สานกระติบข้าวแบบที่มีสีสันที่เข้มและสวยงาม จะทำได้อย่างไร ประกอบกับโรงเรียนบ้านหนองลาด มีการปลูกขมิ้นเป็นจำนวนมาก เด็กจึงคิดอยากทดลองนำขมิ้นมาย้อมสีตอก จึงเป็นที่มาของโครงงานวิทยาศาสตร์ในรูปแบบวัฏจักรสืบเสาะ สองคำถาม คำถามที่หนึ่ง น้ำขมิ้นที่อุณหภูมิปกติ กับน้ำขมิ้นที่ร้อนจัด เมื่อนำมาย้อมตอก จะให้สีเข้มที่แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร จุดประสงค์ เพื่อให้เด็กๆเปรียบเทียบการย้อมตอกจากน้ำขมิ้นที่ใช้อุณหภูมิแตกต่างกัน ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น อุณหภูมิของน้ำขมิ้น อุณหภูมิร้อน กับอุณหภูมิปกติ ตัวแปรตาม ความเข้มของสีขมิ้นที่ย้อมตอก ตัวแปรควบคุม ความเข้มข้นของน้ำขมิ้น ปริมาณของตอก ขนาดของตอก และเวลา ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามที่อยากรู้ จากการทดลองเรื่อง indicator จากพืช โดยนำกะหล่ำปลีม่วงทดสอบในน้ำร้อนและน้ำเย็น แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลง ว่าน้ำชนิดไหนจะเปลี่ยนสีเร็วกว่าและเข้มกว่า เด็กๆสนใจ และอยากทดลองการย้อมสีตอก เพื่อจะให้การจักสานกระติบข้าวมีสีสันและลวดลายที่สวยงาม โดยการนำขมิ้นมาปั่น และนำสีจากขมิ้นมาย้อมในน้ำร้อนและน้ำอุณหภูมิปกติ สีที่ได้จากการย้อมจะให้สีที่แตกต่างกันหรือไม่ ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน หลังจากที่เด็กได้ไปสอบถามจากผู้ปกครองที่บ้าน เกี่ยวกับน้ำขมิ้นที่อุณหภูมิปกติกับน้ำขมิ้นที่ร้อนจัด เมื่อนำมาย้อมตอก จะให้สีที่เข้มที่แตกต่างกันหรือไม่ สรุปความคิดและข้อสันนิษฐานได้ว่า ถ้านำตอกไปย้อมในน้ำขมิ้นที่อุณหภูมิร้อนจัด จะทำให้ตอกมีสีที่เข้มกว่า การย้อมในน้ำขมิ้นที่อุณหภูมิปกติ ขั้นที่ สาม ขั้นทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ เด็กๆนำขมิ้นปั่นผสมกับน้ำ โดยใช้อัตราส่วนขมิ้น หนึ่ง กิโลกรัม ต่อน้ำ สี่ ลิตร แล้วคั้นเอาน้ำ ในขั้นตอนนี้เราจะได้น้ำขมิ้นทั้งหมด สี่ ลิตร แล้วให้เด็กๆแบ่งน้ำขมิ้นเป็นสองส่วน ส่วนละเท่าๆกัน เพื่อใช้ในการทดลอง ทดสอบในน้ำขมิ้นที่อุณหภูมิปกติ แบ่งเด็กออกเป็นสามกลุ่ม แต่ละกลุ่มนำน้ำขมิ้นที่เตรียมไว้ใส่ลงในภาชนะที่ครูจัดเตรียมไว้ให้ แล้วนำตอกที่มีความหนาเท่ากัน ความยาวเท่ากัน จำนวน สิบ เส้น จุ่มลงในน้ำขมิ้นอุณหภูมิปกติ แล้วจับเวลา สามสิบ นาที เมื่อครบ สามสิบ นาที เด็กๆแต่ละกลุ่มนำตอกขึ้นจากน้ำ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของตอก ทดสอบในน้ำขมิ้นที่อุณหภูมิร้อนจัด เด็กกลุ่มเดิม นำน้ำขมิ้นที่เตรียมไว้ไปต้มจนเดือด แล้วนำตอกที่มีความหนาเท่ากัน ความยาวเท่ากัน จำนวน สิบ เส้น จุ่มลงในน้ำขมิ้นอุณหภูมิร้อนจัด แล้วจับเวลา สามสิบ นาที เมื่อครบ สามสิบ นาที นำตอกขึ้นจากน้ำ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของตอก ขั้นที่ สี่ สังเกตและการบรรยาย จากการทดลองสรุปได้ว่า ตอกที่ย้อมในน้ำขมิ้นที่อุณหภูมิร้อนจัด มีสีที่เข้มกว่าตอกที่ย้อมในน้ำขมิ้นที่อุณหภูมิปกติ ขั้นที่ ห้า บันทึกข้อมูล เด็กๆทำการบันทึกผลการทดลอง โดยบันทึกลงในแบบบันทึกที่เด็กๆร่วมกันออกแบบไว้ แล้วออกนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน และนำผลงานไปติดไว้ที่บอร์ดเมื่อนำเสนอผลงานเสร็จแล้ว ขั้นที่ หก สรุปและอภิปรายผล จากการทดลองสรุปได้ว่า การนำตอกไปย้อมในน้ำขมิ้นที่อุณหภูมิปกติ และอุณหภูมิที่ร้อนจัด จะทำให้ตอกมีสีเข้มที่แตกต่างกัน และตอกที่ย้อมในอุณหภูมิที่ร้อนจัด มีสีเข้มกว่าตอกที่ย้อมในน้ำขมิ้นที่อุณหภูมิปกติ ซึ่งตรงกับที่เด็กๆได้คาดคะเนไว้ ครูสนทนากับเด็กๆถึงสิ่งที่อยากรู้หรือสงสัย จึงเกิดคำถามที่อยากรู้คำถามที่สอง การสานลายสองด้วยวิธีการสอนแบบสาธิต และการสานลายสองด้วยวิธีการสอนแบบโคดดิ้ง หรือรูปแบบของลำดับการสอน การสอนแบบไหนจะสานได้เร็วกว่า ผลจากการทำโครงงานคำถามที่หนึ่ง ทำให้เด็กเกิดการพัฒนาความรู้พื้นฐานสี่ด้านได้แก่ ด้านการเรียนรู้ ด้านภาษา ด้านสังคม และด้านการเคลื่อนไหวและทักษะการรับรู้ของประสาทสัมผัส และเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สิบ ทักษะได้แก่ ทักษะการสังเกต ทักษะการวัด ทักษะการจำแนกประเภท ทักษะการคำนวณ ทักษะการพยากรณ์หรือการคาดคะเนคำตอบ ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ และสเปซกับเวลา ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร ทักษะการทดลอง ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล และทักษะการลงความคิดเห็นจากข้อมูล คำถามที่สอง การสานลายสองด้วยวิธีการสอนแบบสาธิต และการสานลายสองด้วยวิธีการสอนแบบโคดดิ้ง หรือรูปแบบของลำดับการสอน การสอนแบบไหนจะสานได้เร็วกว่า จุดประสงค์ เพื่อให้เด็กๆได้เปรียบเทียบการสานลายสองด้วยตนเอง กับการสานลายสองด้วยการดูแบบรูปลำดับการสอน การสอนแบบไหนจะสานได้เร็วกว่า ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น รูปแบบการสอน ตัวแปรตาม เวลาที่ใช้ในการสาน ตัวแปรควบคุม ขนาดของกระดาษ จำนวนของกระดาษ ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามที่อยากรู้ จากการทดลองการย้อมสีตอก ทำให้เด็กๆอยากรู้ว่า ถ้านำตอกที่ย้อมมาสาน จะทำให้เกิดลวดลายอย่างไรบ้าง จากการทดลองการพับเครื่องร่อนกระดาษ โดยครูให้เด็กๆพับเองตามจินตนาการ และให้พับโดยดูภาพลำดับขั้นตอนในการพับ สรุปได้ว่า การดูภาพลำดับขั้นตอนการพับ นักเรียนจะพับได้ถูกต้องและเร็วกว่า เด็กๆสนใจและอยากทดลองการสานลายสองด้วยวิธีการสอนแบบสาธิต และการสานลายสองด้วยวิธีการสอนแบบโคดดิ้ง หรือรูปแบบของลำดับการสอน การสอนแบบไหนจะสานได้เร็วกว่า คุณครูให้การบ้านนักเรียนไปสอบถามจากผู้ปกครอง ว่าการสานกระติบข้าวมีลายอะไรบ้าง และมีขั้นตอนการสานอย่างไร ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน หลังจากที่เด็กได้ไปสอบถามจากผู้ปกครองที่บ้าน เด็กได้คำตอบและนำมาสนทนาร่วมกันตามข้อสงสัยของเด็กๆ เกี่ยวกับลายที่สานกระติบข้าว สรุปได้ว่าเด็กๆเลือกสานลายสอง เพราะเป็นลายเริ่มต้นในการสานกระติบข้าว ส่วนลายหนึ่งไม่ได้ใช้สำหรับการสานกระติบข้าว โดยให้ครูสอนสานลายสองด้วยวิธีการสอนแบบสาธิต และวิธีการสอนแบบเขียนแผนภาพให้ดู โคดดิ้ง แล้วนำมาเปรียบเทียบกันว่าการสอนแบบไหนจะสานได้เร็วกว่า เพราะเหตุใด ซึ่งเด็กๆได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าการสานด้วยวิธีการสอนแบบเขียนแผนภาพให้ดูจะสานได้เร็วกว่า ขั้นที่สาม ขั้นทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ แบ่งเด็กๆออกเป็นสี่กลุ่ม และครูร่วมกันสนทนาถึงอุปกรณ์ในการทดลอง สรุปได้ว่าจะใช้กระดาษสีต่างๆขนาด กว้าง หนึ่ง เซนติเมตร ยาว ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เซนติเมตร แทนการใช้ตอก เนื่องจากตอกมีขนาดเล็กและแข็ง โดยเด็กๆได้ทำกิจกรรมดังนี้ การสอนแบบสาธิต หนึ่ง ครูสาธิตการสานลายสองให้เด็กๆดู สอง แจกกระดาษให้เด็กๆคนละสิบเส้น สาม เด็กๆสานลายสองตามที่คุณครูบอกทีละขั้นตอน การสอนแบบ coding หนึ่ง เด็กๆและครูกำหนดสัญลักษณ์ รูปแบบ และลำดับขั้นตอนร่วมกัน โดยกำหนดสัญลักษณ์เป็นลูกศรชี้ขึ้นและชี้ลง ลูกศรสีแดงชี้ขึ้น หมายถึงให้ยกกระดาษขึ้น ลูกศรสีแดงชี้ลง หมายถึงให้เอากระดาษลง สอง แจกกระดาษให้เด็กๆคนละสิบเส้น สาม เด็กสานลายสองทีละขั้นตอนตามสัญลักษณ์และรูปแบบที่กำหนดไว้ ขั้นที่สี่ สังเกตและการบรรยาย เด็กๆแต่ละกลุ่มนำกระดาษสีมาเพื่อทำการสานลายสอง โดยครูให้เด็กวัดขนาดของกระดาษ และนับจำนวนของกระดาษก่อนลงมือสานลายสอง ตามที่ตกลงกันไว้ โดยครูคอยจับเวลาในการสานของเด็ก ขั้นที่ห้า บันทึกข้อมูล เด็กแต่ละกลุ่มบันทึกผลการทดลองในแบบบันทึกที่เด็กๆร่วมกันออกแบบไว้ และออกนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน และนำผลงานไปติดไว้ที่บอร์ด เมื่อนำเสนอผลงานเสร็จแล้ว ขั้นที่หก สรุปและอภิปรายผล จากการทดลองการสานลายสองด้วยวิธีการสอนแบบสาธิต กับการสานลายสองด้วยวิธีการสอนแบบ coding รูปแบบของลำดับการสาน สามารถสรุปได้ว่าการสานลายสองด้วยวิธีการสอนแบบ coding รูปแบบของลำดับการสอน สานได้เร็วกว่า ซึ่งตรงกับที่เด็กๆได้คาดคะเนไว้ ผลจากการทำโครงงานคำถามที่สอง เด็กเกิดการพัฒนาความรู้พื้นฐานสี่ด้านได้แก่ ด้านการเรียนรู้ ด้านภาษา ด้านสังคม และด้านการเคลื่อนไหวและทักษะการรับรู้ของประสาทสัมผัส และเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สิบ ทักษะได้แก่ ทักษะการสังเกต ทักษะการวัด ทักษะการจำแนกประเภท ทักษะการคำนวณ ทักษะการพยากรณ์และการคาดคะเนคำตอบ ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ และสเปซกับเวลา ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร ทักษะการทดลอง ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล และทักษะการลงความคิดเห็นจากข้อมูล